ไถหน้าครับว่าปานพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา รถเกียร
ว่ามันเล่นบั้งไฟหุ่นบั้งไฟ
รถเกียรพี่น้องรถเกียร เบิ่งโน่นเนี่ย
มาเด้อพี่น้องแมวเอ้ย
<laughs>
เขาใส่กัน
เกียร์สองใครยังลำ
อ๋อเต้น
สีนี่บ่แม่ ฟันแม่นี่จ้ะ
กันพี่น้องซอยการลงแขกมื้อนี้ สีขาว
ลงไทยลงไทย
สีขาวจ้าสีขาว
<laughs>
ลงไทย
เกี่ยวข้าวรุ่นใหม่อ๋อคือเป็นจั่งซั้นเกี่ยว
เกี่ยวน้องค่ะ
เกี่ยวหลุนไหม
ผ่านะ <laughs>
ครั้งแรกครั้งแรกเมืองไทยพุ่นเลย
ไทยประดิษฐ์ ผ่าอีโต้
ไฟโตตัวเกี่ยวบ่ได้เอามาใหม่เอาลงมาบ้านเบิด
เกี่ยวหลุนไหมเนาะ
เออ
อิหยังเกาะ
เออมานั่งดูดู
ไปหันมาอะไร
มาเด้อพี่น้องแมวเอ้ย
<laughs> อิหยัง
เขาใส่กัน
แต่มันดีเย ไผสิเว้าเนาะ
ก็ไป เนี่ยมัน ขนลงขนลงคือเดียวมันบ่ให้คนขนลงแต่ตอนขึ้นสองคน
มันหลายคนซอยกัน
บ่บอกขึ้นว่ามันเขาไปเหยียบเขา
แต่ว่าซอยกันบ่เนาะ
รถโบราณเกียร์ถอยแล้วหันข้อฮะ
แหม
มันกินแน่เขาบลัน
โอ้ตอนมันเงื่อนขึ้น
เออ ลุงเกียร์สองเขายังลัน
อ๋อเต้น
ไถหน้ากับปานพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา รถเกียร์
ว่ามันเล่นบังไฟหุ่นบังไฟ
รถเกียร์พี่น้องรถเกียร์
คนดีหลายที่
ยายตอนรถติด
เบิ่งโน่นเนี่ย เปลี่ยนเบิดแล้ว ชุดนี้ว่ามันชุดเมียดาเด้นี่
สุดดาเมีย
พี่น้อง อยู่บ้าน ใส่แฟบมียี่ห้อได้ซักผ้าออกดี หูจักบ่ว่ายี่ห้อหยัง ยี่ห้อผัวซัก ออกดีเป็นตะนาย
ที่บ้านพวกของเขานับตอกเอาเด้เขาบอกเขาคือบ้านเลย ร้อยฟอนเจ็ดร้อย
เงิน
โอนพันฟอนเจ็ดร้อย
พันต่อเจ็ด
เจ็ดร้อยเงินเด้
เจ็ดร้อยเงิน
เอออยู่อยู่บ้านกูพันสอง พันสองกะ เจ็ดร้อย เออพันสองร้อยกับเจ็ดร้อย
ก็รถดี
เออ เขาบอกเอาเขา
โอ้พันสองต่อเจ็ดร้อยเงิน
เออ ผู้ใดที่ไปบอกมันตรงๆนะแม่นหาพันตอกเขาก็ มันมาอ้อมเบิ่ง
ตัวเขาก็ได้เด้อเป็นเสียง ตัวได้นักลอยได้อยู่ ร้อยสองร้อยตัวได้
เอามือหนึง ปีหนึงเด็กหน่อยมันมาถอยอันบ่มันกองขึ้น มันย่นเลยบ่ได้เลี้ยง
ปูกาเขาก็กินดอกเรา
ของแท้เนาะกู ตาเด้
ปูนอัน เด็กน้อยก็ไปปงที่ แล้วเพิ่นกินแล้วบ่แล้วไปปงก่อน
ก้อนปูตลอด
ปวดแล้วนั่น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 เม็ดเขาทั้งเขาเลียดทั้งเล็บเลียดออก
โอ้เป็นที่เดียวที่สองพี่น้องเลย เมื่อแอมก็จะไปบ่รอดที่กันล่ะ
เอาเด็กอันนั้นนั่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 นโสมก็อยู่นั่น
เอ้าโจมก็โจมโพด
มาบาด เอาลง
นะ
จะสอบขึ้นเนาะ
เบิดตอกก็ได้เดี๋ยวนี้
ก็ตอกก็ได้เขา
หอด หอดเจ้าบ่หอด
ฮะ
ตอกทั้งหมด
หก
เล่นกันวะ
หกร้อยบ่ อ่ะ
ค่อยค่อยมือให้ว่าบ่หอดเจ้าสอบมา
อ่า
โอ้
เมียเซียนได้นี่เมียเซียน
มันว่ามัน ว่าเรียนยี่สิบคืน
นั่น
ทำที่ยี่สิบเรื่องมันสิน้อยใจนะ
บ่ได้เกี่ยวกัน
ฮะ
บ่ได้เกี่ยวกับน้อยใจเอาตามความจริง
เอาเอาดีๆเบิดตอกก็ได้
หกร้อยยังวะ
หกซีซี
หกร้อยก็สิเศร้ามินมิน
หกซีซีมีฝ่ายวะ
บ่
บอบอ
เยี่ยมแค่พัด
ตอกแค่สิครบร้อยบ่บุแต่ละมัดตอกซื้อ
ต่อไม่ใหญ่ไก่
ตอก
ไก่ร้อยตอกไม่ใหญ่น่ะ
ต่อไม่ใหญ่เพียงรับประกันไก่เบิด
โอ้ โอ้ตอกไม่ใหญ่บ่
เออ
ปัจจุบันซื้อน้ำรถ
ว่าเลยแต่มือว่านก็หาร้อยกว่าแล้วฉันตูกูน่ะ คิดว่ายี่สิบอยู่หาร้อยกว่าบางเช้าอีกก็ บางเช้าร้อยหนึ่งมากับกูกาอีกก็ร้อยหนึ่งเด้
กันตอกคู่เวียนนี่
เต้นว่ามีเพลง
เที่ยวได้ดีกับสรรหามาเฮ็ดกับพ่อเอ้ย มาแล้วพี่น้องเอ้ยคนขึ้นรถบัสเนี่ย ต่อไรครับมื้อนี้ก็เลยสีโดนครับสีมืดครับ
พี่น้องเอ้ยเมียแล้วล่ะ นั่งเอกกับบ่มานั่งเอกไปโลตัส กับหลาน
สร้าง ไว้เข้าไป
เพราะว่านั่งเอกไปเอาเงินเดือนเมื่อนี่
อืม
นั่งเอกไปโลตัสกับหลาน
เงินเหรียญอหย่างนอ
นะ
เงินเหรียญอหย่างนอ
ใช่ที่เดือนเลยลูก
โอ้ยมื้อไหนเกี้ยห้างดีๆเด้อเจ้าภาพเด้อ
เอาแล้ว เงินเดือนผู้เฒ่าคอยไปเอาอยู่อบต
ตำนาตำหลังอยู่
อยู่ในทุ่งส่งคอยหอยอยู่บ้าน
กันนั้นตัว
พอถ้าได้แก่เก็บบอก
เพิ่นได้หกสิบแล้วเด้หั่นน่ะ สิบกว่าปีแล้ว
เนี่ย
เพิ่นหกสิบกว่าแล้ว
แจ้งวันเกิดผิดว่าผมมา
แมน โอเค
ใกล้สิเจ็ดสิบแล้ว
ตามรัก